กระโดดสนุกนับรอบได้ Deli เชือกกระโดดนับรอบ พร้อมปรับความยาวได้ตามใจนะครับ แข็งแรงทนทาน ด้ามจับนุ่มมือออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้มาแนะนำ Deli นะครับ เชือกกระโดดนับนับรอบนะครับ เสริมสร้างสุขภาพง่ายๆ โดยอุปกรณ์ที่เหมาะกับทุกๆคนเลยครับ กระโดดสนุกและนับรอบได้นะครับ ด้วยเชือก พี วี ซี คุณภาพสูงครับ พร้อมระบบนับก้าวในตัว ให้คุณวางแผนการออกกำลังกายได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ออกแบบเพื่อความสบาย ด้ามจับหุ้มฟองน้ำนุ่มกระชับมือ พร้อมกริปกันลื่นนะครับ ลดการปวดกล้ามเนื้อแม้กระทั่งกระโดดต่อเนื่องนะครับ ปรับความยาวได้ง่ายนะครับ รับรองรองรับความสูงได้ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เชือกยาว สองจุดแปด เมตร ปรับได้ตามสรีระของผู้ใช้ทุกคนครับ แข็งแรงทนทานเชือกแบบลวดสลิง ตัดลมเล่นได้นานไม่ยุ่งนะครับ เลือกสีสดใสที่คุณชอบครับ มีสีเขียวมิ้นท์นะครับ สีชมพูพาสเทล สีฟ้า แล้วก็รับประกันสามปีสามเดือนเต็มนะครับ เพิ่มความสนุกในการออกกำลังกายได้ง่ายๆด้วย Deli นะครับ เชือกกระโดดนับรอบนะครับ กดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ